สาวไทยดับคาซัคสถานคว้าชัย สามต่อศูนย์ เซตแบบไม่สนว่าใส่เสื้อสีอะไร ไม่สนว่าคาซักจะสูงมากเท่าไหร่ วันนี้ล้างอาถรรพ์เสื้อสีขาวได้สำเร็จค่ะ วันนี้สาวไทยของเรามีโปรแกรมการแข่งขันในรอบที่สอง รอบ แปด ทีมค่ะ พบคาซัคสถาน ผลการแข่งขันไทยเป็นฝ่ายชนะคาซัคสถาน สามต่อศูนย์ เซตค่ะ ด้วยคะแนนเซตที่หนึ่ง ยี่สิบห้าต่อสิบแปด เซตที่สอง ยี่สิบห้าต่อสิบสอง และเซตที่สาม ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด ค่ะ ถึงแม้ว่าสาวไทยจะเป็นฝ่ายเอาชนะเหนือคาซัคสถานค่ะ แต่ระหว่างเกมก็ถือว่าไม่ง่ายเลยสำหรับสาวไทยค่ะ ในเซตแรกไทยกับคาซัคสถานเล่นกันสูสีค่ะจนมาช่วงกลางเซตเป็นฝ่ายคาซัคสถานเองที่อยู่ๆก็ช็อตไปซะดื้อๆค่ะ กลายเป็นสาวไทยของเรานำไปถึง เจ็ด คะแนน จริงๆแล้วคาซัคสถานเขาได้เปรียบเรื่องรูปร่างกันอยู่แล้วค่ะ แต่ไทยเราเนี่ยเป็นฝ่ายทำคะแนนได้จากการบุกเหนือคาซัคสถานค่ะ ในเซตแรกเราบุกได้ถึง สิบหก คะแนนค่ะ บล็อก สอง คะแนนจากสาวแนนทัดดาว และพรพันธ์เสิร์ฟเอสให้อีก หนึ่ง คะแนนจบเซตแรกไทยเป็นฝ่ายเอาชนะคาซัคสถานไป ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ค่ะ เซตแรกนี้เพียวอัชราพรคงยศสวมวิญญาณนักตบร่างทองค่ะ ทำคะแนนไปถึง หก คะแนน กลับมาเซตที่สองค่ะ ไทยอ่านเกมของคาซัคสถานได้ขาดค่ะ คะแนนนำคาซัคสถานแบบม้วนเดียวจบ แนวรับของเราทำการบ้านมาดีค่ะ ส่วนการโจมตีก็ถือว่าทำได้ดีกว่าคาซัคสถานค่ะ ตบฉีกบ้างบอลสูดบ้างมีให้เห็นอยู่ค่ะมดวิภาวีซึ่งโชว์ฟอร์มร้อนแรงตั้งแต่คัดโอลิมปิกค่ะ ตบใส่คาซัคสถานทำคะแนนสูงสุดในเซตนี้โดยเธอทำไปถึง หก คะแนนค่ะ จบเซตที่สองไทยเป็นฝ่ายเอาชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบสอง เซตนี้สาวไทยของเรานำม้วนเดียวจบค่ะในเซตที่สามสาวไทยของเรายังถือไพ่เหนือกว่าคาซัคสถานค่ะ เล่นได้ทิ้งห่างตั้งแต่ต้นเซตเซตนี้เราได้บีมพิมพิชยากกรำค่ะ บีหลังของเรากลับมาแล้วนะคะ เธอตบแรงเร็วฉีกทำคะแนนให้กับไทยถึง หก คะแนนค่ะ ไม่ใช่ว่าเธอจะกลับมาแบบมือเปล่านะคะ วันนี้เธอฝากแค้นไว้ให้กับคาซัคสถานค่ะ โดยมีอยู่แต้มหนึ่งค่ะ เธอตบบอลค่ะ และลูกก็ไปโดนหน้าของผู้เล่นคาซัคสถานค่ะ ถึงขนาดเปลี่ยนตัวออกเลยค่ะ เธอนั้นค่ะไม่นิ่งนอนใจ เธอรีบวิ่งไปดูอาการทันทีค่ะ แล้วก็ขอโทษขอโพยกันเป็นยกใหญ่ค่ะ ในเซตสามนี้ไทยนำคาซัคสถานม้วนเดียวจบอีกแล้วค่ะ แบบขาดลอยด้วยจบสกอร์ไทยชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด ค่ะ ไทยคว้าชัยชนะไป สามต่อศูนย์ เซต เปิดประตูเข้ารอบที่สี่ แบบสวยงาม วันนี้เราเห็นการกลับไปแก้ไขจุดบกพร่องของสาวไทยค่ะ อย่างที่แอดได้ทำคลิปก่อนหน้าค่ะ โค้ชด่วนแกบอกว่าแมตช์ก่อนหน้านี้ในรอบที่หนึ่งไทยเราเนี่ยจะต้องไปแก้ไขเรื่องบล็อก เรื่องการ defense การรับบอลขุดบอลค่ะ วันนี้เราเห็นสาวแนนโมเมเพียวเดียและบีมบล็อกได้ลูกสวยๆหลายลูกเลยค่ะ บางลูกก็บล็อกเดียวบ้างค่ะ ส่วนบอลแรกถือว่าทำออกมาได้ดีค่ะ กัปตันแป้นปิยนุชแป้นน้อยของเราค่ะ ลิเบโรมือดีมือหนึ่งของไทยรับบอลเข้าจุดถึง สิบสาม ลูกค่ะ เหนือสิ่งอื่นใดคือการรับบอลแรกแทนหัวเสา แอดก็คิดว่าคนไทยน่าจะถูกใจสิ่งนี้ค่ะ ส่วนมดวิภาวีก็รับไปถึง แปด ลูกค่ะ และเพียวอัชราพรรับไป สี่ ลูกสวยๆวันนี้เราเห็นบอลสูตรสวยๆหลายลูกค่ะจากการรับบอลแรกแบบถวายผ่านของทั้งแป้นเพียวและมดวิภาวีค่ะ ถ้าบอลสูตรมาก็เตรียมใส่สกอร์ได้เลยค่ะ คาซัคสถานถึงกลับไปไม่เป็นค่ะ วันนี้สาวไทยของเราเล่นดีทุกตำแหน่งค่ะ เล่นได้ตามมาตรฐานค่ะ แต่แอดขอพูดถึงสาวบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ค่ะ วันนี้เธอลงเป็นตัวจริงทั้งสามเซตค่ะ ทำไป เก้า คะแนน จากการขึ้นตบ แปด คะแนนและบล็อกอีก หนึ่ง คะแนนค่ะ วันนี้เธอกลับมาเพื่อเรียกความมั่นใจของตัวเองค่ะ และก็ทำได้สำเร็จจริงๆ หลังจากโชว์ผลงานได้ไม่ค่อยดีตั้งแต่นัดคัดโอลิมปิกค่ะ จนมาถึงเอเชียนเกมในรอบคัดเลือก แอดหวังว่าบีมเนี่ยฟอร์มจะร้อนแรงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนอีกคนค่ะสาวแนนของเราค่ะ วันนี้แอดเห็นหลายลูกเลยค่ะ เธอสามารถ rebound ได้ ซึ่งถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนในการทำคะแนนของสาวไทยเลยค่ะ ส่วนผู้ที่ทำคะแนนสูงสุดให้กับทีมชาติไทยค่ะ วันนี้เป็นเพียวอัชราพรคงยศค่ะทำไป สิบห้า คะแนน รองลงมาคือมดวิภาวีสีทองทำไป สิบสี่ คะแนนค่ะ ส่วนบีมและแนนทำไปคนละ เก้า คะแนนค่ะสาวไทยของเราชนะคาซัคสถานในแมตช์นี้ค่ะ เป็นประตูสู่รอบรองชนะเลิศหรือรอบสี่ทีมสุดท้ายค่ะ แต่ค่ะ แต่ถ้าถ้าจะให้ดีค่ะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะ ขอชนะญี่ปุ่นอีกทีมหนึ่งค่ะ เพื่อการันตีเข้ารอบเป็นที่หนึ่งของสายค่ะ ที่หนึ่งของสายในกลุ่มนี้ค่ะ จะไปพบกับที่สองของอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ และแน่นอนค่ะ แอดคิดว่ายังไงยังไงอีกกลุ่มหนึ่งจีนก็น่าจะเป็นอันดับหนึ่งค่ะ และเราเข้าไปไฟกับทีมอันดับสองของอีกกลุ่มหนึ่งมีโอกาสสูงค่ะ ที่เราจะทะลุผ่านไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศเพื่อคว้าเหรียญทองเอเชียนเกมกันค่ะ พรุ่งนี้สาวไทยของเราค่ะยังเหลืออีกนัดค่ะ จะพบกับญี่ปุ่นค่ะ เวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะ ถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี สามสิบหก หรือทางออนไลน์ค่ะ เอ ไอ เอส Play สาวไทยของเราจะสวมเสื้อสีน้ำเงินในการแข่งขันกับญี่ปุ่นค่ะ และเรามาเชียร์กันค่ะให้สาวไทยของเราคว้าชัยชนะเหนือญี่ปุ่นเพื่อการันตีเข้ามาเป็นที่หนึ่งของสายให้ได้ค่ะ เอาละค่ะ ใครฟังมาถึงตอนนี้แอดกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังและพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ